สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กับความล้มเหลวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สนับสนุนโดย กองทัพอะไหล่ยนต์ นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์ อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง และ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ สี่ สาม สาม ห้า และ ไลน์ ไอ ดี แอท เค ที เอ ห้าหก เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ ก็ต้องบอกว่าจบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศ ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จครับ ส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอโมริมครับ กลับบ้านมือเปล่า ทั้งๆที่นี่คือเกมแรกที่แพ้ในถ้วยใบนี้ และนี่เป็นบทสรุปครับว่านี่คือความล้มเหลวอย่างแท้จริงในฤดูกาลนี้ นี่คือซีซั่นที่แสนเจ็บปวดของแฟนปีศาจแดง การแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่ซานมาเมสครับ ประตูชัยนั้นเป็นของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ แบรนดอน จอห์นสันยิงประตูโทน ถามว่าจะเรียกว่ายิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะเป็นการโฉบตัดหน้ากองหลังครับ ตัดหน้าลูกชอ แล้วก็บอลทำให้มันเสียจังหวะ แล้วก็ฉลับเข้าประตูไป จังหวะเนี้ยหลายคนบอกว่าแหมโอนาน่าน่าจะเซฟได้ อืม น่าจะเซฟได้ แต่ก็นั่นแหละฮะ นี่คือจังหวะของฟุตบอลที่ทีมมันจะคว้าแชมป์นะครับ เพราะทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยไม่ได้ดีกว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ แมนยูเนี่ยเหนือกว่าทุกด้านตั้งแต่เริ่มเกมมา ครองบอลเหนือกว่าโอกาสยิงเยอะกว่า หากเทียบกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่ว่าไม่สามารถที่จะมีสักครั้งเลยครับที่จะเจาะตะข่ายวิคาริโอได้ ครึ่งแรกนี่ดูจะเก่งๆกันทั้งคู่ครับ แต่พอครึ่งหลังมาแมนยูนั้นดูดีกว่า หลังจากที่ทีมนั้นเสียประตูไปแล้ว และเสียประตูในนาทีสำคัญอีกแล้วครับ ก่อนจะหมดเวลาการแข่งขัน ห้า นาทีนะในครึ่งเวลาแรก หลังจากนั้นมีการบุกอย่างต่อเนื่อง โอกาสทอง ลูกโหม่งของลัสมุสฮอยลุนครับ บอลกำลังจะลอยข้ามประตูครับ เจ้าฟานเดอร์เฟนก็สกัดออกมาได้แหมนึกว่าฟาบิโอคานาวาโล การยิงของกานาโชลูกโหม่งของลุคชอกาเซมิโลไม่มีจังหวะไหนเลยครับที่เปลี่ยนโอกาสให้กลายเป็นประตูได้ ทั้งฝั่งสเปอร์ก็เล่นรับลึกเล่นอย่างมีวินัยครับ เล่นตามจังหวะที่ตัวเองมีนะตามผู้เล่นที่ตัวเองมีไม่มีตัวรุกเล่นใช้ตัวรับ เป็นครั้งที่แอนพอสเซโคกูเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเอง ก่อนเกมเนี่ยรูเบนอโมริมบอกว่ารู้ดีครับว่าแอนเนี่ยจะมาแผนไหนสเปอร์จะมาแผนไหน แต่จบเกมอย่างที่เห็นครับแอนเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเอง ซึ่งสุดท้ายเขาทำสำเร็จ กลายเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของเขาครับ นัดที่ร้อยของแอนพาทีมคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีหลังจากที่เคยคว้าแชมป์ลีกคัพได้ เป็นแชมป์ยุโรปครั้งแรกในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีจากยูฟ่าครับถ้วยรายการเดียวกันครับ แต่คนละชื่อ ครั้งนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ยุคของสตีฟอาชิบาว ยุคของเกลนฮอดเดน ครั้งนี้ทำได้สำเร็จ ในฝั่งแมนยูครับ เป็นความพ่ายแพ้นัดแรกในศึกยูโรปาลีก และเป็นความพ่ายแพ้นัดที่สำคัญเหลือเกิน เพราะพ่ายแพ้ในนัดชิง การพ่ายแพ้กับสเปอร์เนี่ยถือว่าเป็นนัดที่สี่ติดต่อกัน และยิ่งไปกว่านั้นคือไม่ชนะสเปอร์มาแล้ว เจ็ด นัด เป็นสถิติที่เลวร้ายเหลือเกินครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าจดจำคือนี่คือฤดูกาลที่พ่ายแพ้เยอะมากๆ พ่ายแพ้เยอะมากๆ โอเค จบไปสรุปไปครับ ยูโรปาลีกแชมป์คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ ส่วนแมนยูไม่ได้ไป อ่า ไม่ได้ไปหมายความว่าอะไร พอไม่ได้แชมป์ก็ไม่ได้โควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อโมริมก็ยืนยันว่าผลงานในวันที่แพ้ยูโรปาลีกเนี่ยไม่ได้แย่ครับ ดีกว่าด้วยซ้ำแต่จบสกอร์ไม่ได้ เขาบอกว่าเราต้องรับมือกับความเจ็บปวด ที่เปลี่ยนโอกาสเป็นประตูไม่ได้ นักเตะพยายามแล้วครับ แต่ผู้รักษาประตูของสเปอร์เหนียวมาก ไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่ง เขามั่นใจว่ามันดีกว่า แล้วก็มีแผนสองเตรียมเอาไว้ครับ เพื่อสู้กันต่อ เพื่อสู้กันต่อ ยังไม่ยอมแพ้ ยังไม่คิดจะลาออก อ่า เพราะบอกว่าโอกาสของเขายังเปิดกว้าง ถ้าบอร์ดหรือแฟนบอลรู้สึกว่าจะไม่ใช่ ว่าเขาไม่ใช่คน คนที่สโมสรต้องการ เขาจะลาออกในทันที และก็จะไม่ขอรับค่าชดเชยใดๆด้วย นี่คือสิ่งที่อโมริมพูด ในฝั่งกานาโชครับ ก็มีอารมณ์ผิดหวังวันนี้ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะ อโมริมใช้เมสันเมาส์ลงก่อน ซึ่งถามว่าเป็นการตัดสินใจผิดพลาดไหม มันจะผิดพลาดก็ต่อเมื่อผลการแข่งขันมันออกมาเป็นรูปแบบที่ไม่ต้องการ เหมือนวันนี้แหละครับ วันนี้เมสันเมาส์ไม่ได้ดีกว่ากานาโช แตกต่างกับวันที่เจอกับแอตเลติกบิลเบา กานาโชนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น บอกก่อนหน้านี้ผมเล่นทุกนัดเลย เพื่อพาทีมมาถึงรอบชิง แต่พอถึงวันนี้ได้ลงเล่นแค่ ยี่สิบ นาที แน่นอนครับการให้สัมภาษณ์แบบนี้แสดงออกถึงความไม่พอใจ แบบนี้พอให้สัมภาษณ์ปุ๊บ สื่อก็ถามต่อเลยว่าแล้วอย่างนี้อนาคตของคุณกับแมนยูจะเป็นยังไง กานาโชก็บอกว่าผมไม่รู้เหมือนกันครับ ผมจะพยายามสนุกกับช่วงซัมเมอร์ให้เต็มที่ก่อน แล้วรอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ฮ่าตอบแบบนี้นี่คือมีความเป็นไปได้นะครับ ที่เราอาจจะเห็นเจ้าหนูอาร์เจนตินารายนี้แยกย้ายกับทีมปีศาจแดงในอนาคต ถึงตรงนี้อะไรก็เป็นไปได้นะครับ ในส่วนของบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ ก็บอกว่าเป็นวันที่ยากมากๆ เป้าหมายของเราคือคว้าชัยชนะให้ได้ครับ แต่สุดท้ายมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังมันเจ็บปวดสุดๆ ผมมาอยู่ที่นี่เพื่อตั้งเป้าว่าจะทำให้ทีมของเรานั้นจบฤดูกาลให้ดีที่สุดในทุกๆปีครับ เล่นด้วยศักดิ์ศรีเล่นด้วยความภูมิใจ แต่แล้วสุดท้ายพอผลลัพธ์เป็นแบบนี้เขาเองก็เสียใจไม่ใช่น้อยสำหรับบรูโน่ เช่นเดียวกันกับดิโอโกดาโลครับวันนี้ก็หายเจ็บกลับมานะได้ได้เวลาลงเล่นในช่วงครึ่งหลังซึ่งถามผมแหมมาพอเกมมันจบแล้วพอเราพูดอะไรไปมันก็เหมือนกับไปเก่งหลังเกมนะแต่ก็เสียดายที่ดาโลไม่ได้ลงมาตั้งแต่ช่วงต้นๆที่ทีมยังพอทำเกมรุกทำเกมบุกสู้ได้ลงมาตอนที่สเปอร์เนี่ยตั้งใจเล่นเกมรับเต็มที่มันก็เจาะยากจริงๆนะลูกเปิดของเขามันได้แสดงพิษสงออกมาในช่วงที่เวลานั้นมันวิกฤตแหละมันช้าไปแล้วดาโลก็บอกว่าเจ็บปวดครับที่ต้องเห็นแฟนบอลต้องเจอกับเรื่องเลวร้ายแบบนี้ทั้งๆที่พวกเขาคอยหนุนหลังเราตลอดเข้าใจได้ส่วนลุคชอนะผมว่าวันนี้ลุคชอเป็นหนึ่งนักเตะที่ไม่ตอบโจทย์ตอบใจเอาเสียเลยนะครับทำผลงานได้ไม่ดีแล้วตัวเขาเองก็พูดครับบอกตัวผมเองและพวกเราทุกคนเนี่ยต้องตั้งคำถามครับว่าเราดีพอที่จะเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้หรือเปล่า เอออ่ะจุดนี้สิ่งที่ลุคชอพูดผมเชื่อว่าแฟนบอลเห็นด้วยนะรูปเกม วันนี้ลุคชอไม่ได้เป็นประโยชน์กับทีมเท่าไหร่ความนิ่งของเขามันไม่ส่งผลในทางที่ดี เพราะถ้านิ่งพอผมว่าจังหวะ ที่เสียประตู หนึ่งศูนย์ มันน่าจะดีกว่านี้แต่ก็ไม่อยากโทษในจังหวะนั้นนะมันมีอีกหลายๆจังหวะให้ต้องพูดถึง ต้องลุ้นกันไปยาวๆครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ตกต่ำที่สุดจุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรอย่างเป็นทางการ ล้มเหลวในทุกเวทีครับในพรีเมียร์ลีกรั้งอันดับสิบหกของตารางคะแนน มีแต้มน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ในยุคพรีเมียร์ลีกครับมีแค่สี่สิบสองแต้มแพ้ในบ้านมากที่สุดเก้านัด ไม่มีถ้วยแชมป์ติดมือเลยครับ เอฟ เอ คัพตกรอบแพ้จุดโทษให้กับฟูแล่มคาราบาวคัพก็แพ้กับสเปอร์นี่แหละจนกระทั่งยูโรปาลีกในเมื่อคืนที่ผ่านมาฤดูกาลหน้านี่จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่ทีมจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป ครั้งแรกในรอบสิบปีครับ อันนี้ไม่ได้กระทบแค่เพียงชื่อเสียงแต่ทำให้สูญเสียรายได้จากค่าลิขสิทธิ์มหาศาล แน่นอนมันส่งผลต่อการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างหนักย่ำแย่ที่สุดในลีกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ซึ่งปีนั้นนั้นตกชั้น ทีมยังขาดโครงสร้างที่ชัดเจนนะ เดอะซันเนี่ยเปลี่ยน Theatre of Dream เป็น Theatre of Scream ครับกลายเป็นโรงละครแห่งความสยองนี่คือยุคที่เลวร้ายจริงๆครับ ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่านี่คือฤดูกาลแห่งหายนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งในความเป็นจริงไม่สมควร แม้แต่ที่จะมาลุ้นถ้วยนี้ด้วยซ้ำหมายความว่าอะไรครับควรที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ว่าเหตุผลมันเกิดจากอะไรเกิดจากตั้งแต่ต้นเกมหรือเปล่าการต่อสัญญาที่ผิดพลาดกับเอริกเทนฮากต่อสัญญาเสร็จซื้อนักเตะให้เทนฮากใช้จากนั้นปลดเขา แล้วนำกุนซือคนใหม่เข้ามา เปลี่ยนแผนการเล่นต้องปรับความเข้าใจกันใหม่ในช่วงกลางซีซั่นนักเตะไม่เข้าใจแท็กติก ใครเล่นได้ใครเข้าใจบาดเจ็บ นับหนึ่งกันใหม่ตลอดเวลาครับ ลิซันโดมาร์ติเนสเล่นได้เข้าใจเกมบาดเจ็บอามาดดิอาโลเริ่มเข้าใจบทบาทบาดเจ็บ นักเตะอโมริมที่ได้มาในช่วงเวลาของตัวเองนั่นคือตลาดซัมเมอร์เออขออภัยตลาดหน้าหนาว ได้แพทริกดอกูได้เอเดนแฮฟเวนซึ่งยังเด็กอยู่เลย แต่ถามว่าโอเคไหมโอเคในระดับหนึ่งครับ แต่ยังไม่ใช่ตัวที่จะฝากความหวังแน่นอน ที่ยากกว่านั้นคือการกลับมาในฤดูกาลหน้าครับ การสร้างทีมใหม่ ในเมื่อแมนยูไม่ใช่สโมสรที่จะได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรป ถามว่าคุณมีสถานะดีกว่าทีมไหน ดีกว่าแค่ สาม ทีมที่ตกชั้นลงไปแค่นั้นเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมแมนยูถึงมีชื่อในการซื้อเลียมดีแลปเพราะเลียมดีแลปตกชั้นครับ นี่คือ สาม ทีมที่คุณจะเหนือกว่าพวกเขา เพราะในลีกคุณไม่ได้เหนือกว่าใครเลย แม้กระทั่งสเปอร์ เพราะสุดท้ายสเปอร์นั้นได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มีแค่เซาท์แฮมป์ตัน มีแค่อิปสวิช มีแค่เลสเตอร์ซิตี้ที่แมนยูดีกว่า แต่ทีมอื่นไม่ใช่เลยครับ เพราะแมนยูจะเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนเดิม ไม่ได้ไปเล่นถ้วยอื่นแล้วเล่นแค่ในอังกฤษเท่านั้น นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่ยากมากๆ มันจะเป็นไปในทิศทางใดต่อไป นักเตะใหม่ๆต้องเข้ามาด้วยหัวใจล้วนๆครับ เพราะว่าถึงเวลานี้หากไม่รักกันจริง ยากที่จะหาใครมาร่วมทีมได้แน่นอน การที่ทีมล้มเหลวครับ สิ่งที่ยากกว่าคือการตะเกียกตะกายออกจากความล้มเหลวเนี่ยแหละครับ หลังจากนี้ต้องสร้างทีมกันใหม่ รีเซ็ตกันใหม่ เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ และสโมสรต้องเดินเกมแล้ว เพื่อนๆพี่ๆสาวกปีศาจแดงคิดเห็นอย่างไรร่วมพูดคุยกันหน่อยครับ กับความล้มเหลวในฤดูกาลนี้แก้ไขอย่างไร หากคุยกันแล้วไม่จุใจ เดี๋ยวคืนนี้ไปคุยกันต่อในไลฟ์สดหนึ่งทุ่มครึ่งพูดจาภาษาปีศาจแดงครับ มาระบายความในใจกันหน่อยครับ ส่วนคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ต้องอำลาไปพร้อมกับแสดงความยินดีกับแฟนทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ